เชียวส่งนี่เถอะ่อยหมดเลยนี่คือขาวเป็งเชียร์ส่งนี่เถอะห่อยหมดเลยหมดเลยหมดอยุโบยปาซื้อมาให่ดยหมดอายุมันต้องใส่ับปี้ามอะไรึงมันจะแหงมัน้ยังไปหันหัว เอาอย่างมาใส่ให้มันขาวๆป่ะเนี่ยจูเกอร์กับแป้งแป้งนครูโบส่แป้งอืมดังแบบย้อนจะเหมือนไหมน,น,นะเป็นการตากหน้าขาวกันตายจะไปขาวรูกไปลูกมาแล้ววะ กใส่นได้ลายแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือเพื่อนมาายตายเลยมันปรเสมอกันนี่นะบนแตงเย็นตัวมาคิ้วขานัวเดี๋ยวมึงคิ้วแต่เองกไหปากของมึงมีคิ้วหน้ามันบขาวนะมันคือคนที่แปะแป้งน้อยอะไรกันอ้าวใครสิไปนี้เครื่องสำอางกันแป้งขาวอหี่ยมไปนะมีตอนอินยาเก็บมาหมดแล้ว สาเดียวอีสต์สายาอยากฟังเพงกรบอกเด้อสิลไหนฟังเด้อลื้มได้แล้วถ้าก็ตาลุดำนี่แล้วก็ปากดำดำใสื้อสีขาวคนดำโมเมนบ์โมเมนม์ตาขาวขาวครอบตาดำดำปากดำดำเสื้อสีดำครอบครอบอันนี้นะเนาะครอบอันนี้นะเด็มแล้วค่ะาปากกันขีมาหยุ่ได้ยน คำนองใส่จะขาวอีังอี้อมขา่เราต้องการทาปากเราตะวงกทาอะไรบอแล้วหาีอย่างหนงคือโคตี่โตี่ขาวยาวของมันเห็ดก็เป็นแบบเกือบมนๆเลยจ้ะมันมนยังไงไปไรอันนี้มันก็มีสีอยู่ไบอไอมันเป็นแปงเฉยๆมาแต้มคิวมันได้ไหบอกง่าย เดี๋ยวยไม่มีแต่นอกูนางเมไม่มีบะนงบัวคือกันมันขีดลงมาเนาเปิดเปิดด้วยเเห็นมันขีดลงมาต้องการให้เราใส่สีบัวแลวเดี๋ยวทาเกมขีดสบ hello hello ติดต่อไปแล้วสั่งไปแล้วจะดำกินนี่นี่เนาะเลนบ่ คิดแต่ผมกำลังจะเป็นจกเกอรเมืม่องผู้เสียจงไหนทำมันเท่ากันคุณไปเห็นเพนื่องทีดลงมาอิกงหรอี่คือปากกันเนะเือหนวดของหนวดตาเอาเอาจังไหนรีบถึกเสื้อมาเนี่นยดูติ็อตาอิกง

ัง้งหนึ่งสั่งมันเป็น ไปใช่ป่ะเดี๋ยวมาแดงมุนมุนเลยแดงมุนมุนจุดจุดอะไรเนี่ยมันมันมันแดงเกินมันมุนพุทธนะมันมันแดงพุทอ๋อสีแดงนี่มันแบบมันแดง くますよね。 สำหรับคลิปนี้ก็ชิมัดเพื่อนเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อต่อไป EP2 บ๊ายบายบ๊ายบาย